สวัสดีครับ วันนี้ตะวันทำไมไม่ไปโรงเรียนครับ
ฉันหยุดแล้วฉันเล่นมีค้างของใหญ่อยู่
อ๋อเล่นเกมอยู่เหรอ
ใช่ ท่าน โอ้โหผิดได้แล้ว
อืม นั่งดีๆสิลูก นั่งดีๆสิ
หมอนหน่อยดิ เอา มัน
วันนี้เรามาคุยกับตะวันกัน คุยกับตะวันกันนะครับ ตะวัน
ครับ
ตะวันหยุดเรียนเหรอครับวันนี้อะ
ใช่หยุดเรียนหยุดเรียน เอ๊
ครับ
นี่เกมฮาบอย
อืม
มันบอกแอร์เจ็บจอใจอ้าอ่ะ
เล่นยังไงอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวดิ
เล่นเป็นหรือเปล่า
เป็นดิ มันหูต้องติ้วเนี่ย
มันให้ทำอะไรอ่ะ
เขาตัวดีเป็นมันได้กิน เขาบอกว่าให้เอกด คือตรงนี้เหรอ ทำไมเอรู้อ่ะ เขาตัวดีครับเป็น
นี่ไง
มันกินตัวไม่ได้คนกินมันต้องแมงแมงมามามาป๊อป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 
ได้แล้วนี่ ร้องเพลงอะไรครับเนี่ย
มันจะร้อง
ร้องเพลงอะไร ตะวันอยู่บ้านนะเดี๋ยวเอไปลงไปเอไปทำงานนะ
ที่ไหน
เอไปทำงานอมรินทร์
ที่ไหนอะล่ะ
อมรินทร์ไง
มันเป็นทีวีเหรอ
ใช่
แล้วไอ้ใส่เสื้ออะไร
ใส่เสื้อนี่ไง
ใส่เสื้อดำเหรอ
ใส่เสื้อดำ อ๋อเล่นได้ไหมเล่นเล่นเป็นหรือเปล่า
เป็นเนื้อ
แต่ร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิ ขอให้เข้าไปเป็นอะไรนะ
เขาตัวเด็กเขาเป็นมันกินกันก็มันน่าคงกัน
<laughs> เป็นมะเร็งกิงกองเหรอ หืม ไปไหนอะเอ้าเอ้า นอนพื้นเลยเหรอ ไม่ต้องเอาหัวนอนอย่างนี้แหละไปนอนทางนั้นทำไมล่ะ
เนี่ย ชอบตัวเด็ก ไปกินกันจะเป็นนักร้องตรงกินยัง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  ขอตัวดีครับเป็นมันกินกันจะเป็นนักร้องกันยัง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  ขอตัวดีครับเป็นมันกินกันจะเป็นนักร้องกันเลย อันมันนึกว่า
ทำไมตัวอ้วนอย่างเงี้ยเนี่ย
อ่ะเอ๊ะกูเพื่อนหรือฉันเลย
ฮะ หืม
ขอตัวดีครับเป็นมันกินกันจะเป็นนักร้องกัน ขอตัวดีครับเป็น
อย่าดึงสิเดี๋ยวมันก็หล่นลงมา
ปิด ม่านก่อน
ไม่ปิดม่านหรอก
ปิดม่านที่มันอายคน
อายใคร
อายคน
ฮะ
ขอตัวดีครับเป็นเก๊ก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 
อาบน้ำหรือยังครับ
อาบแล้วครับ
อาบเมื่อไหร่ครับ
อาบวานครับ
อาบเมื่อวานเหรอครับ
ครับ
แล้วตอนเช้าไม่อาบเหรอครับ
ไม่อาบครับ
เหม็นนะครับ
ไม่ต้องเหม็นคอ อ๋อจะ ดูก็ไปเลย เอ้ามันอยู่เฉยๆอ่ะ
ครับเดี๋ยวนี้ผมก็จะไปทำงานนะครับ แต่วันนี้ลูกชายอยู่บ้าน ลูกชายอยู่บ้านครับนี่ ลูกชายทำอะไรครับเนี่ย
นู่นนอน
ง่วงนอน เดี๋ยวไปทำงานนะ
รีบกลับมา
อะไรนะครับ
รีบกลับมา
รีบๆกลับเหรอ ทำไมอ่ะ
ฉันคิดถึง เอ เอรีบกลับมาฉันคิดถึงเอมาก
อะไรนะ
ฉันคิดถึงเอมาก
ฉันคิดถึงเอมาก
ไม่ใช่กลับดังเลย
โอเคเดี๋ยวผมจะไปทำงานแล้วนะครับ